สวัสดีครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับผม เราจะมาอาบน้ำให้หมูนะครับ อย่างนี้นะฮะ ร้อนมากนะครับวันนี้ หมูจะได้หายเครียดนะครับ ไม่เครียดนะครับ พอมันอาบน้ำเย็นๆแล้วเดี๋ยวมันจะไปกินอาหารนะฮะ นี่เป็นหมูขุนนะครับผม หมูขุนจะ3 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆ นะด้านนี้จะเป็นหมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผมตัวโตมากเลยนะครับ ตัวพ่อพันธุ์กินเก่งนะฮะ ดูล็อกนะครับ สายพันธุ์ดูล็อกอเมริกานะฮะ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นะครับ ซื้อมาแต่ตัวเล็กนะครับ แม่พันธุ์2สายนะครับ แลนเลสบอกรัดไว้นะครับผม มาดูหมูขุนอาบน้ำก่อนนะครับ ชอบมากนะครับ เวลาเจอน้ำในหมูอากาศเย็นๆ โอเคนะครับผม อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นห่วงยางนะครับ ไว้ให้หมูกัดเล่นคลายเครียดนะครับ มาดูอายุน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ น่าจะ60-70 กิโลได้นะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณครับ